มิสเตอร์วิลเลียม สวัสดีค่ะมิสเตอร์วิลเลียม
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้จะไปหาหน่อไม้กันนะคะ ชุดเรียบร้อยเตรียมพร้อม <laughs> แต่มิสเตอร์คุณวิลเลียมมาแวะทำเอาฝาไปมาปิด They're not fall off. They're not fall.
I find out. We find out.
They're not fall off.
See, I've drilled holes down underneath it now. See, those are, let the air in, but they're expensive.
Yeah, that's cheap one much better.
Yeah.
Why you must do?
Joe tell me to do it that way because the man who did work for Joe showed him how to do that. He said not it was expensive one.
วันนี้ วิวสวยมากอากาศดีค่ะ จะไปหาหน่อไม้กันนะคะ วันนี้ ดูชุดพร้อม คนพาไปพร้อม
Fence way, I think.
ถึงแล้วนะคะ ถึงป่าหน่อไม้แล้ว เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้แล้วนะคะ นี่เตรียมมีดเรียบร้อยนะคะ ประเทศนี้ไม่มีเสียม แต่จะใช้มีดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีหน่อไม้ไหมวันนี้ ก่อนนี้ ว้าว Have one more, one big one honey. เจอแล้ว เจอแล้ว เห็นไหม เห็นไหมคะ หน่อไม้เห็นไหม สองหน่อเลยเรียงกันเลย สองหน่อเลย นี่ สองหน่อเรียงกันเลยใหญ่ๆนะคะ
Oh, this big one by the fence. Very good.
ตัดออกมาแล้วนะ คะนี่เห็นไหม
Oh, there.
นี่
Yeah, there's many here.
นี่ หน่อหนึ่งเยอะเม่นนี่ นั่นอีกหน่อหนึ่งนะคะ นี่กำลังโผล่ขึ้นมา เห็นไหม นี่ นี่หน่อหนึ่งเอาหน่อนี้ก่อน เจออีกแล้วหน่อเบ้อเร่อเลย นี่นี่นี่เห็นไหมนี่นะคะ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะคะ เจออีกแล้วหน่อเบ้อเร่อเลยนี่ ต้องขุดลงก่อนค่ะ ใบเขาหนา ใบเขาขึ้นหนามาก มาคราวก่อนไม่
Where you put that last one you got?
เจอ ฮะ
The last one you got, what do you do with it?
I have this one.
You have it with you?
Yeah.
Okay. You should throw out here.
นี่ อันใหญ่มากค่ะ ต้องขุดลงไปอีก
Or we'd have to carry it round.
เดี๋ยวขอ ตัดก่อนนะคะ เจอหน่อใหญ่อีกแล้ว
You find them?
Yes, I find them. Very big. สองหน่ออยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ มองไม่เห็นเมื่อกี้นี่ เฮ้ยเห็นไหม สองหน่อเอามาแล้วหน่อหนึ่งแล้วอีกหน่อหนึ่งนะคะ ไม่มาเอานานเขาขึ้นเป็นแหนงแล้วค่ะเห็นไหมมีแหนงใหญ่ๆอยู่แหนงหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเขาตัดก่อนนะคะ ได้สามหน่อนี่ใหญ่มาก ดูค่ะ ดูความใหญ่ของนางเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้หน่อไม้ขนาดไหน นี่หน่อไม้ที่ได้นะคะหน่อที่นี่หน่อเบ้อเร่อเลย
I don't know this lady.
หน่อเบ้อเร่อเลยค่ะมันเป็นหน่อเบ้อเร่อเลยดูนี่
What the hell is this?
No problem, go home, honey.
Somebody sent me card, but I do not know who it is.
You cannot do nothing. Go to read in the house, okay?
Why?
Hot.
Oh, you have to sit in the hot all the time in the hot. So, I do not know who it is. I will read it when I go.
Yeah, you can read it.